ลุงมัมอะไรเนี่ยมากินด้วยกันมากินของเหลืออีกอะ โอ้โหชิลจริงๆขอบคุณมากนะครับลุง
มาเลย
ที่
ว่างๆมาใหม่
ครับมีความสุขมาก happy มากครับที่ได้มากินข้าวเป็นเกียรติมากๆครับ ขอบคุณมากนะครับที่ ลุงน้า
หมอมันถ่า
พ่อ
หมอมันถ่า
มาครับ
ซื่อ
โอ้เป็นแบบบรรยากาศที่กันเองมากๆ กระทบไหล่ หน้าซุปตาเมืองไทยโอเคครับไปงั้นเราขออนุญาตกลับบ้านก่อนลุงหม่ำครับ
ไป
ฝากหน่อยนึงครับ
ติดตามช่องของแจ๊บโพครับ
โอ้สุดยอดครับ
ช่องนี้เขาคนดูเยอะว่างๆมาใหม่นะ
ผมครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
โอเค
ไปประมาณนี้อ่ะขอมีอะไรขอบคุณลุงหม่ำ
ขอบคุณครับมาโอ้โห
หน่อยที่วันนี้
เดี๋ยวกัน
รสอร่อยมากครับอาหาร
เดี๋ยวเราขอตัวก่อนใกล้ๆชิวๆ
นะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับพี่รังสรรค์อาหารมื้อนี้
ไปเจอกัน
สุดแซ่บ แซ่บมากครับ
บุ๊ก ลาลุงหม่ำหน่อย
ดีใจมากครับ
นะครับขอบคุณ
โอ้เป็นเกียรตินะนี่มึงได้มาเจอ
โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับ
เจอกัน
ครับ
โอเคครับ
โอ้ย
มา สักหน่อยนึงครับขอ ไปครับผมครับพี่ๆสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับผมไปก่อนครับ